สวัสดีครับน้องแมวนะครับกินปลาทูนะครับ น้องแมวข้าวปั้น น้องแมวข้าวปั้นจะกินปลาทูนะครับ น่ารักจังเลย กินให้ถึงหนึ่งนาทีนะครับอย่ากินอย่ากินไวนะครับผมเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดนะครับผม กินให้ถึงหนึ่งนาทีนะครับ น่ารักมากๆน้องแมวข้าวปั้น หมดยังครับ หมดแล้วเหรอโอ้ยเนาะ คือสิหมดไว้แท้ หมดไว้แท้อันนี้อ่ะ ข้าวปั้น ให้ลูกกิน ให้ลูกกินให้ลูกกิน แม่ไม่ต้องกินหรอกนะแม่ไม่ต้องกินหรอกให้ลูกกิน เนี่ยรักลูกไหมเนี่ย ให้ลูกกินก็พอแล้ว แม่ไม่ต้องกินหรอก รู้ไหม ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมานะเอานี่อ่ะให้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 อีกให้อีก ให้อีกนะครับนี่มา ลงไปแม่ลงไปแม่ ลงไป ลงไปเร็วให้ลูกกินนี่ลงกระโดดลงไปจุจัดเออนี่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 ให้ลูกกินนี่ ลูกยังตัวเล็กอยู่ โอ้ยน่ารักจังเลย น้องแมวกินปลาทู น้องแมวข้าวปั้นอืมอันนี้ก็จะจะมาแย่งลูกกินนะเนี่ยนะ ไม่ต้องแย่งหรอกเดี๋ยวนั่นแหละอยู่นั่นแหละ ให้ลูกกิน ลูกตัวเล็กอยู่เนี่ยเห็นไหม แหมมันต้องขึ้นมา แหม เอาให้ลูกกินก็พอแล้วแม่ไม่ต้องกินหรอก นี่ลูกกับแม่นะครับผมหมุนขึ้นไปดูนะนู่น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  น่ารักแท้นะครับผม น่ารักจริงๆเลยน้องแมวข้าวปั้นโอ้ยไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อันนี้จะเป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้านะครับผม ข้าวเจ้าจะเป็นแม่นะครับผมน้องแมวข้าวเจ้านะครับผมนี่ น้องแมวข้าวเจ้าจะเป็นแม่ของข้าวปั้นนะครับผม กินจนได้นะครับเนี่ยมาแย่งกินจนได้นะเนี่ย มาแย่งกินจนได้นะครับผมนี่ ไปไปลงไป พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปหมดละหมดละ หมดแล้ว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 ไป หมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องมองไม่ต้องมองหมดแล้วไปเด้อลงโดดจุดจัด โดด จุดจัด ไปลง มาแล้ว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 เราปั้นมาแล้ว เขาปั้นเอ้ย แม่เขากินไปแล้วปลาทูเจ้าอ่ะ อะ แม่เจ้ากินไปแล้วเขาเจ้ากินไปแล้ว น้องแมวข้าวปั้น น้องแมวข้าวปั้น อันนี้จะเป็น ข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้านะครับผมมีข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวปั้นนะครับ อ้าวมาแล้วเลยครับมาแล้วเลยครับ ว่าไงครับมาแล้วเลยครับผม ปลาทูก็หมดแล้วนะครับมีแต่หัวนะครับตอนนี้อันนี้อันนี้นี่นี่เหลืออยู่นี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 ่ อ้าวไม่เอาเอาให้แม่กินก็ได้นี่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 อ่ะ กินปลาทู กินปลาทูกินปลาทูเนี่ยแม่กินแล้วถึงจะมา หืแม่ก็กินแล้วถึงจะมา กินหัวปลาทู น่ารักจังเลยน้องแมวนะครับแม่กับลูกนะครับผมน้องแมวแม่กับลูกนะครับผม นั่นจะเป็นข้าวเจ้านะครับผมข้าวเจ้านี่จะเป็นข้าวปั้นครับข้าวปั้นนี่ข้าวปั้นมานี่แหละ ข้าวปั้นเอ้ย มุดชอบมุดจริงๆในใต้โต๊ะเนี่ย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแมวนะครับผม ขอบพระคุณมากมายนะครับบ๊ายบายนะครับผมไปแล้วนะครับ